สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็ มาทดสอบ ในรถ บี ที ห้าสิบ นะครับใน เครื่องยนต์ สองจุดสอง แบบตอนเดียวนะครับ ครับความเป็นมานะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นรถจากจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ เคยมาติด กับทาง เอ็น จี วี Development เมื่อสัก ห้าหก เดือนก่อนนะครับ โดยที่เข้ามา ติดในรุ่น Eco นะครับซึ่ง ซึ่งเจ้าของรถนั้นณวันนั้นคาดหวังนะครับว่า ต้องการ เพื่อเพียงประหยัดนะครับและก็ ไม่ได้เน้นในเรื่องการขับเร็วนะครับ และก็คาดหวังว่าการวิ่งนั้น จากเดือนละหมื่นเหลือ ห้าพัน บาทพอใจและคุมความเร็วในระดับ ไม่เกินร้อยนะครับที่ประหยัดได้สูงนะครับ และก็ เมื่อใช้ได้ สักระยะหนึ่งเดือนนะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็ ใช้ไปด้วยและติดตามวิดีโอทดสอบใน YouTube ไปด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อเทียบ กับรถตัวเองกับการดูวิดีโอ YouTube ในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี หก เจ็ด นะครับ ก็ทำให้ อีกเดือนกว่าๆถัดมานะครับท่านเจ้าของรถคันนี้ก็นำมาอัพเป็น เอ็น จี วี ที เอฟ ซี เจ็ด นะครับ และก็ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มาอัพเพิ่มเป็นแปดนะครับ จริงๆแล้วเหตุที่มาอัพนั้นนะครับปัจจุบันนี้ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี แปด สำหรับในปลายเดือน สิงหาคมนั้นนะครับยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ แต่เนื่องจากว่าเจ้าของรถคันนี้นะครับนำรถเข้ามา เพิ่มถังนะครับ จากสองใบมาเป็นสามใบนะครับ สองใบนั้นนะครับสองใบแรกนั้นติดแทนยางอะไหล่นะครับ และก็ใบหลังสุดนั้นติด ท้ายนะครับติด ติดท้ายกระบะนะครับ ก็คือหลังแคปนะครับหลังแคปคนนั่งนะครับ ติดถังร้อยลิตรเพิ่มไปอีกหนึ่งใบนะครับ การติดถังเพิ่มนั้นนะครับคันนี้ก็ใช้อลูมิเนียมตีลายปิดครอบด้านบนนะครับ ก็ก็ถือว่าสวยงามนะครับต่ำจาก กระบะประมาณสัก สี่นิ้วนะครับก็เรียกว่า เอาไว้ยืนเอาไว้นั่งได้แล้วก็ของก็ทับได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ประเด็นนะครับเราก็จะมา เช็คผลลัพธ์นะครับซึ่ง ท่านเจ้าของรถคันนี้ตั้งแต่ติด Eco ไป จนถึง ที เอฟ ซี เจ็ด นะครับก็ ปรากฏว่าท่านเจ้าของนั้นบอกว่ามันมากขับสนุกมากนะครับ ก็หลังจาก ไปขับได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ ถูกเพื่อนฝูงนั้นแซวในเรื่องของควันนะครับในเรื่องของควันเพราะว่า รถคันนี้ก็เป็นรถสไตล์โหลดเตี้ยนะครับก็ถือได้ว่าถ้ารถซิ่งมา ประกบข้างกันแล้วนะครับก็คงจะต้องอัดกันทุกๆครั้งไปนะครับ ก็ทำให้ ในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี ที่เป็นเชื้อเพลิงร่วมนั้นนะครับ ในขณะที่ใครมาแหย่แล้วส่วนใหญ่ก็จะกดคันเร่งกันนะครับ ก็มักจะลืมนึกไปว่าเชื้อเพลิงร่วมนั้นนะครับเรายืมคันเร่งดีเซลมา จ่ายแก๊สด้วยนะครับ ก็ทำให้ควันท่วมนะครับเพราะว่า เอ็น จี วี นั้นจ่ายในช่วงที่ดีเซลยังจ่ายน้อยลักไก่จ่ายช่วงนั้นให้จ่ายมากนะครับ นั่นคือ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี ในรุ่นเก่าๆนะครับก็แนวแนวทางนั้นก็จะ พยายามมา ทาง เอ็น จี วี Development ก็พยายามแก้กันมาตั้งแต่ ที เอฟ ซี สี่ แล้วนะครับก็ยังไม่ค่อยสำลิดผลเท่าเท่าใดนะครับในการดัก ดัก คนประเภทตีนหนักนะครับ หรือประเภทที่ชอบ อัดชอบแข่งกันนะครับ ครับก็ ลูกค้าก็มาเปรยๆนะครับผมก็เลยแนะนำว่าเอออยากจะลองไหมล่ะครับ ตอนนี้ ที เอฟ ซี แปด เรา เอ่ออยู่ในช่วงระหว่างการทดสอบถ้าจะมาร่วมกันวิจัยก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งรถคันนี้เองนะครับก็เป็นรถที่ ได้ไปลองในช่วงที่เป็น ที เอฟ ซี เจ็ด ให้กับคุณหมอที่ผมเพิ่งขึ้นวิดีโอ YouTube ไปนะครับที่มาจากอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็ปรากฏว่า คุณหมอท่านนั้นได้ลองรถคันนี้แล้วก็ชอบใจนะครับแล้วก็ได้นำรถมาติด และก็ขอเกทับรถคันนี้นะครับโดยการ ขอผมติดเป็น เอ็น จี วี ที เอฟ ซี แปด ไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ถือว่า Happy Ending ไปแล้วนะครับสำหรับ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี แปด นะครับซึ่ง เมื่อรถคันนี้ทราบว่าติด เอ็น จี วี ที เอฟ ซี แปด นะครับก็ ค่อนข้างจะร้อนใจนะครับอยากจะมาเล่นกันบ้างนะครับเพราะว่าหลังจากที่ลูกค้า เอ็น จี วี Development นะครับได้พูดคุยกันได้ทำความรู้จักกันแล้วนะครับ ก็มักจะ มีการ ติดต่อกันเองนะครับโดยที่ ไม่ได้ผ่านทาง เอ็น จี วี Development นะครับก็ พูดคุยกันในเรื่องของศักยภาพนะครับในเทคโนโลยีใหม่ที่ เป็นการ พัฒนาอย่าง พลิกประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับในการพัฒนา เอ็น จี วี TFC แปด นะครับ นอกจาก performance นะครับในการกดคันเร่งนะครับ ที่มาได้ดังใจนะครับและก็ กดอย่างไรก็ตามนะครับ ควันไม่ออกนะครับเพราะว่าตัวนี้เราได้ทำกับดัก คนคนประเภทกระทืบหนักนะครับก็ถือได้ว่า วันนี้ ผมได้ลองรถ สองจุดสอง คันนี้นะครับ ทีแรกออกมาก็ยังไม่แน่ใจเท่าใดนักนะครับซึ่งตัวนี้ก็ set up โปรแกรมจาก คัน ที่ติดตั้งไปวันก่อนนะครับของคุณหมอนะครับโดยที่โยนไฟล์เข้ามาคันนี้เลยปรากฏว่า ก็มีความแม่นยำนะครับ ขณะนี้ผมก็ยังไม่ได้จูนใหม่นะครับก็ถือได้ว่าใช้โปรแกรมเดียวกันนะครับคันนั้นเป็น High Rider นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยทีแรกก็ยังกังวลว่า รอบเกียร์รอบล้อรอบอะไรต่างๆจะ match หรือไม่นะครับก็ถือว่า match ในทุกด้านนะครับ ดังที่ผมได้มอนิเตอร์ ตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เห็นตลอดเวลานะครับ ก็ในขณะที่ทำความเร็วระดับ ไม่เกินร้อยนะครับตัวเลขก็จะอยู่ที่ จุดหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้านะครับแปรผันนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับการปะทะลมแต่ละช่วงปะทะมากปะทะน้อยนะครับ และก็ขับกันอยู่ที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง นะครับแล้วแต่ความนิ่งของคันเร่งที่เรา จะควบคุมมันได้นะครับ ครับก็ถือได้ว่า ในเรื่องความประหยัดนั้นเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับในรุ่นนี้ปัญหาในเรื่องของควันนั้นไม่มีนะครับ ก็เป็นดัชนีชี้วัดได้เลยนะครับว่า ในระบบ คอมมอนเรลนั้นนะครับ เรานับ การสิ้นเปลืองน้ำมันนับจากการคืนนะครับการคืน ของการน้ำการส่งน้ำมันมา เข้าสู่ระบบ common rail นะครับราง common rail นั้น เมื่อยิงไม่หมดก็จะมีการทอนนะครับทอนคืนทาง ปลายราง common rail นะครับคืนเข้าสู่ถังจุดนั้นเองนะครับก็จะ เอาเป็นจุดที่มาตวงวัดนะครับตวงวัดว่ากี่กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นตัวเลขเรียลไทม์ ที่แปรผันอยู่ขณะนี้นะครับก็คือตัวเลขที่ หลังจากติด เอ็น จี วี แล้ว การคืนน้ำมันสู่ถังนั้น ก็เรียกได้ว่าในขณะลอยตัวนั้นคืนถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เรียกว่า น้ำมันดีเซลนั้นเข้าสู่ห้องเผาไหม้นั้นถือว่าไม่เกิน หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ลอยตัวและก็ในขณะที่รถติดๆอย่างเช่นณขณะนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ ประมาณนะครับ สิบห้าถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าการเรียนรู้การขับในรูปแบบการขับอย่างรู้ใจคอมมอนเรลนั้นนะครับ ท่านผู้ชมนั้นสนใจติดตามวิดีโอที่ทางผมได้ขึ้นไปหลายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ไปทดสอบกันนะครับว่า สามารถขับอย่างรู้ใจคอมมอนเรลได้หรือไม่นะครับ เทคโนโลยี การพัฒนานะครับในรูปแบบของ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นะครับก็แตกต่างกับสากลนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าถ้าพูดถึงก๊าซรถยนต์นะครับ สังคมที่คิดว่าเป็นมาตรฐานนั้นนะครับทุกคนก็ต้องคิดถึงว่า ระบบ ก๊าซติดรถยนต์ดีที่สุดก็ต้องเป็นอิตาลีนะครับ ซึ่ง ซึ่งแนวทางการพัฒนาอิตาลีนั้นนะครับเขาพัฒนาในรูปแบบ ซิงเกิลนะครับ single fuel เขาเรียกว่า เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าพูดตามภาษาไทยเขาเรียกว่าสลับนะครับสลับใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือหมายถึงว่า ในขณะที่วิ่งไปสักพักหนึ่งจากแก๊สก็สลับมาเป็นน้ำมันนะครับ และก็ หลังจากที่เป็นน้ำ จากจากน้ำมันเป็นแก๊สนะครับขับระยะหนึ่งน้ำมันเป็นแก๊สแล้วก็หลังจากนั้นก็ ใช้แก๊สตลอดไปนะครับ ก็เป็นอันใดอันหนึ่งนะครับเรียกว่า ถ้าน้ำมันหมดก็ใช้แก๊สต่อได้หรือแก๊สหมดก็ใช้น้ำมันต่อได้นะครับ ส่วนในระบบเอ่อ เอ็น จี วี เชื้อเพลิงร่วมนั้นนะครับไม่ใช่นะครับจะต้องใช้คู่กันตลอดเวลาเพราะว่า เครื่องยนต์ประเภทนี้เป็นเครื่องยนต์ประเภทอัดระเบิดนะครับไม่ได้ใช้ หัวเทียนในการจุดระเบิดฉะนั้น การติดตั้งในระบบเชื้อเพลิงร่วมนั้นจึงเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่า จะต้องมีดีเซลนั้นเป็นกัปตันนะครับแล้วก็ เอ็น จี วี นั้นเป็นผู้ช่วยกัปตันนะครับ และก็เทคโนโลยี ที่เราพัฒนานั้นจะทำอย่างไรให้ผู้ช่วยผู้ช่วยกัปตันนั้น มีความฉลาดสูงนะครับ ที่จะแย่งการทำงาน ของกัปตันให้ได้สูงที่สุดนะครับและก็ เอ็น จี วี ที เอฟ สี่แปด นั้นนะครับ ก็ถือได้ว่ามีความฉลาดสูงนะครับแย่งกันทำงาน ดีเซลนั้นได้ได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ลอยตัวนะครับ เก้าสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบเก้า ในขณะลอยตัวสามารถทำได้นะครับ ก็ถือได้ว่า ในเรื่องราวของ การใช้เชื้อเพลิงร่วมนั้นนะครับ ที่เป็นสากลทั่วไปนะครับ อัตราส่วนนั้นเป็นที่ทราบกันนะครับว่า อิตาลีที่โฆษณา ถ้าย้อนยุคไป สิบ ปีก่อนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในระบบสากลนั้น ก็ใช้ ดีเซล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็น จี วี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่ารายที่เก่งๆก็อาจจะเป็น ดีเซล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็น จี วี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ของ เอ็น จี วี Development นะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราทิ้งห่างกันเป็นเป็น สิบ เท่าแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นะครับ ประหยัดได้สูง กับรถลูกค้าเราทุกๆคันนะครับ เหตุใดนะครับ เหตุใด เอ็น จี วี Development จึงทำได้ ประหยัดสูงถึงเพียงนี้นะครับ เหตุผลก็คือ เอ็น จี วี Development นะครับ พัฒนา อี ที ยู ตอบสนอง ในรถ ทุกๆรุ่นนะครับ ได้ดีเพราะว่า อี ที ยู ของ เอ็น จี วี Development คิดมาเฉพาะรถคันนั้นๆนะครับ ไม่ใช่ คิดมาแบบครอบจักรวาลจักรวาลนะครับ คือหมายถึงว่าสากลนั้นคิด อี ที ยู ตัวหนึ่งมาก็คือใช้ได้กับรถทุกคันนะครับ ส่วน เอ็น จี วี นั้น เอ็น จี วี Development นั้น คิดมาเพื่อคันใครคันมันนะครับ ความแม่นยำจึงต่างกันอย่างมากนะครับ เช่น วันก่อนติดรถคุณหมอไปนะครับ บี ที ห้าสิบ สองจุดสอง ตัวสูงนะครับ วันนี้ผมมาติดตัวเตี้ยนะครับ ก็เอา อี ที ยู ตัวนั้น ยกไฟล์มาทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาโยนใส่คันนี้นะครับ ก็สามารถ ใช้กันได้ จึง จึงบอกท่านผู้ชมได้ว่า ในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี ไม่มีการใช้รถ ลูกค้าเป็นหนูลองยานะครับ ความแม่นยำจึงสูงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราขอสิ้นสุดในการบันทึกแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ